สวัสดีครับผมพามาเล่นกับ ซุ้ม พี่สายันอีกแล้วนะครับ ที่เห็นด้านหน้านี้ก็จะเป็น ผังส้มโอกับใบหูรายการงานสร้างครับนี่ โอ้ทำไมสูงแท้อยู่บน ที่สูงก็มองสูงไปเลยนะครับนี่แถมตัวดูเหมือนกับยืดไปอีกครับนี่ เออนะครับใบหูอลังการงานสร้าง เจ้าแม่ใบหูอลังการ ไล่แมลงนะครับไล่แมลง เดี๋ยวจะพามาเยี่ยม เชือกนะครับที่ป่วยในตอนนี้ยังไงบ้าง ตัวนี้น่าจะไม่ถ่ายท้องนะครับแต่ทำไมตัวยืดจัง เดี๋ยวพาไปรับชมนะครับไป ตามกันไป ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น แม่ ทับทิมสยาม นี้ไม่เป็นอะไรนะครับผม ส่วนเชือกนี้นะครับนี่ ถ่ายท้องนะครับ แม่สุภาพ แม่สุภาพ แต่อย่างที่บอกครับต้องรอลุ้นนะครับ นี้ก็ ย่างเข้า15 เดือนนะครับ เข้าไปแล้วนะครับจะ16 เดือนแล้วนะครับระหว่างไปผสมพันธุ์มานะครับก็รอดูนะครับจะ มีช้างเด็กให้เราได้รับชมไหมนะครับก็หวังว่า ขอให้มีนะครับผม ก็เฝ้ารอติดตามกันนะครับไม่การันตีนะครับผม ต้องรอดูนู่นเลยครับผมประมาณอีก1 เดือนสุดท้ายนะครับ ประมาณพฤศจิกนะครับถามพ่อควานนะครับ นี่ก็เห็นผมไม่ได้เหมือนกันนะครับแต่ละเชือกรู้สึกว่าจะมาขออาหารนะครับ ตอนนี้อาหารยังไม่มานะครับผมอาหารยังไม่มาพ่อควานไปตัดอยู่นะครับ เดี๋ยวรอติดตาม รับชม กันเรื่อยๆนะครับ แม่สุภาพ นี่แม่ทับทิม ตาเสียหนึ่งข้างครับด้านนี้นะครับแม่ ทับทิมนะครับตาเสียด้านนี้หนึ่งข้างเห็นไหมครับใสๆขาวๆนั่นเองครับผม ตาเสียหนึ่งข้างนะครับผม เดี๋ยวจะพาไปเยี่ยมหนุ่ม สุดหล่อของเรานะครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง สำหรับพ่อหนุ่มแฟนต้าของเรานะครับ นี่เลยครับผมพามาเยี่ยมมารับชมพ่อหนุ่มน้อยของเรา โอ้เหลือแต่กระดูก เหลือแต่กระดูกจริงครับผม กำลังฟื้นเลยครับนี่ พาออกเดิน ยิ่งเห็นกระดูกโอ้หนุ่มน้อย พ่อหนุ่มน้อย
ทายสามรอบ
ฮะ
ทายสามรอบ
บ่ ถ่ายเป็นสีอย่าง
ธรรมดา
ธรรมดา
มันหยุดของมัน
แต่ผอมเหลือเกินนะครับเหมือนกับช้างขาดสารอาหารไปแล้วครับตอนนี้ นี่นะครับผมพามาเยี่ยมมารับชมนะครับ พ่อหนุ่มแฟนต้า นี่ครับ
กินยาหมดเลยแล้วเขา
ต้องเดินหาสมุนไพรนะครับผม เพราะว่าช้างเขาจะรู้ดีอยู่แล้วว่าไหนกินได้
เดินมาก็กินเหมือนเดิม
อันไหน กินเดิม
ไม่ได้หยุดโตเลย
แม่เขาจะยึด กี่ปี10
ไปเขาเสร็จแล้ว
อ๋อ11 เดือนใด อ๋อได้ครับ ผมอีกหนึ่งเชือกรอพ่อหนุ่มแฟนต้า
ผมรอคือ ในบรรดา
ไม่มาเลยครับพวกเชือกเดียว
เดียวเด้
นะครับ มาเยี่ยมมาถามถ่ายอาการนะครับ ว่าเป็นยังไงอ๋อมูลนั่นไงครับมูลเขา ขับถ่ายออกก็ปกติดีนะครับผม
นี่เอ๊ะนั่นละย่านเลยนี่
ฮะ
ย่านเอ๊ะเนี่ยละย่านเลยนี่
ย่านเซย เอาเวลาอยู่กกหลักเราบ่ย่านซ้ำ
โบย่าน
เวลาอยู่กกหลักเราไม่กลัวเลย
ครับ
ทำใส่เก่งด้วย นะครับ
มาสินิ่ง
มาแบบนี้กลัวเฉยนะครับ บอกให้ออกงานเยอะๆนะครับพาออกเยอะๆอย่าอยู่แต่กกหลักนะครับ
ใช่
โชว์ความหล่อบ้างนะครับ นี่นะครับออกกินอาหาร ตาม ริมถนนตรงนี้จะสร้างใหม่นะครับตรงนี้ เพิ่งเสร็จได้ไม่นานนะครับ จะทำรอบหมู่บ้าน20หลังเลยนะครับ ผมก็
ดีอยู่ดีโอเคอยู่ ช่วงนั้นผ่านมาเนาะบ่กินยาให้เนาะโอ้
บอกกินไปจากมือ
3 มื้อ
3 มือ
ครับ
ช่วงนี้ช้างป่วยกันเยอะด้วยนะครับ
เป็นเยอะ
เป็นเยอะป่วยกันเยอะ
สุภาพสี่มื้อ
สุภาพผมก็ไปถ่ายให้ได้รับชมแล้วนะครับเมื่อกี้ ก็นี่ก็รอรับชมกัน ว่าจะช้านานขนาดไหน ที่จะมาอุดมสมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับ
แม่น
ตอนนี้ก็กินเครือ
ในพวกยามันใส่เวลาเดียวเท่าเดียว
สุภาพดีขึ้นยัง
ดีขึ้นแล้วครับ
อ๋อสุภาพดีขึ้นแล้วนะครับ ก็รอลุ้นอีกหนึ่งเชือกนั่นก็คือสุภาพเหมือนกันนะครับ ว่าเขาจะมีช้างเด็กให้เราได้รับชมไหมนะครับ ประมาณพฤศจิป่ะพี่
ครับพฤศจิ
พ
ธันวามานี่เห็นนะ
ฤศจิธันวานะครับ
ครับว่าเกินกุมภานั่นบ่แม่นเด้อครับ
นะครับ เราก็ไม่ได้การันตีนะครับ
แม่น
เพราะว่าอยู่ข้างใน เราก็ไม่รู้นะครับ ว่าติดไม่ติด แต่ถามว่า
อีกอย่างก็อายุก็เยอะแล้วเนาะ
เซียนเนี่ยเซียนก็เยอะครับ
เซียนเยอะ
<laughs> เซียนก็เยอะ
ลมก็เยอะ
เซีย นก็บอกว่าอย่างนั้นอย่างนี้ก็เยอะนะครับ แต่เราไม่การันตีนะครับ ถ้าออก ประมาณ1 เดือนสุดท้ายนะครับ รอติดตามรับชมก็แล้วกัน ว่าเขาจะมี ลูกมีหลานให้เราได้เล่นไหมนะครับ ขนมแฟนต้า
ไปสำคัญ
นะ
อ๋อตรงนาเล่นนะเป็นเสียมาใหม่บ่มา
อ๋อ ภาพไม่สวยภาพไม่สวยด้านนี้หมดจมบ่พี่
บ่นะ
มองเหมือนคือสีจม
กินมันแข็งแล้ว กินดีกินมันโอเคอยู่
ทางนี้ฝนตกแห้งบ่เมื่อคืน
โอ้ไม่ต้องว่าถึงเลยนายล่ม
บ่
ครับ
อยู่
ตั้งล่มตั้งโอ้สุดยอด
บ้านผมก็หนักคือกัน
แดงโลเลยบัดนี้
นี่นะครับพามาเยี่ยมมารับชม
ว่าจ้างแดงโล
กับพ่อหนุ่มสุดหล่อของเรา จอมซ่าในกกหลัก แต่มาผมเดินเข้าใกล้ร้องแอ๊กเลยกลัวเฉย
กลัวครับกลัว
กลัวกล้องครับผมกลัวกล้อง ไอ้หมอนี่มันถืออะไร
เวลาแหงงานเหมือนกันกลัวเหมือนกันแบบนี้เลย ย่านโอ้
คิดในใจนะไอ้หมอนี่มันถืออะไร มันถืออะไรของมันวะคิดในใจนะครับใส่เอาซะบ่ใส่เอาซะบ่คิดในใจนะครับดู
เงาแล้วเนาะหน้านี่
แมนครับ
เงาแล้ว
พนมสุดซ่าแฟนต้า หนุ่มหล่ออีกหนึ่งเชือกนะครับ ของซุ้มวิสายันหรือว่าซุ้มพระครูบุญมาแสนดี
เพราะว่ามันมีสีเชือกตัวเมีย3 ตัวผู้มันเลยรอ
<laughs> ก็ต้องรอสุดนะครับผมต้องรอสุดนะครับ ช่องเปลี่ยนชื่อยังครับ
ยังครับว่าจะเปลี่ยนชื่อเป็น พลายแฟนต้า
นะครับคนทำหาก็เยอะนะครับบางคนอาจจะ พิมพ์ ไม่เจอนะครับ
ครับ
ตามชื่อช่องเขาก็จะเป็นช่องสยามช้างยิ้มแฟมิลี่นะครับ กับพ่อหนุ่มแฟนต้า อยากรับชมเรื่องราวมากกว่านั้นก็ทางช่องทาง หนุ่มน้อยแฟนต้ากันได้นะครับ ทั้ง4เชือกนะครับ กับวันนี้ ก็รอดูนะครับว่าฝนจะตกหรือไม่
ตกดอก
มันยังไม่ถึงเวลามันนะครับผม ถ้า6 โมงปั๊บมันรู้ความเลยครับ6 โมงปั๊บมันรู้ความเลยตกเลยทันทีครับผม เดี๋ยวจะพาดูหุ่นกันชัดๆนะครับผม
ใกล้ๆเลยครับ
ดูนะครับในหุ่นเนาะดูหุ่น ผอมแรงน้อยแล้วครับตอนนี้ หุ่นน้อยหุ่นกระป๊อกล็อกนะครับ
โยกเลยวันนี้
ถ้าเป็นกระปอมก็
สูงเลยวันนี้
กระปอม กระปอม แดงนะครับผม เพราะว่าไม่ใช่กิ้งก่ากิ้งก่าจะตัวใหญ่ ผอมนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกแล้วครับเขาถ่ายท้องเพื่อจะยืดตัวนะครับ
ครับ
เพื่อจะได้สูงขึ้นเรื่อย
ใช่มันใกล้ถึงอายุของเขาแล้วนะครับ
ๆใช่ครับผม
ใกล้ถึงอายุ ใกล้เวลาเขาจะตกมันแล้ว
10 11นะย่างเข้า11นะครับ
ครับจะย่างเข้า11แล้ว
ก็ หลัก10แล้วนะครับ
แต่ว่าตกมันแบบอาการตกหญ้าอย่างนี้โอเคนิสัยดีครับเข้าได้ ตกได้2 วันตกไปสิเลยนาย
บ่
ย่
นี่นะ
อยยา
อ๋อ
ย่อยยามาแล้วทีนึงก็เข้าได้อยู่นาย
อ๋อ บ่
มันยานแห้งแล้วบัดนี้ ยานแห้งกว่าแบบสิอีกยานหันดากใส่เลยปุ๊บ ขนาดไม่ได้ใส่ปอได้นายนะไม่ได้ใส่ปอได้ไม่ยาน
บ่ กินแต่เครือเขานะ
กินเชื่อเนี่ยชาวบ้านกิน
นี่ครับ ถ้าช้างป่วยช้าง
ครับ
ทุกเย็นนะครับส่วนมากพ่อควานแม่ควานนะครับจะพาออกเดินนะครับเพราะว่า ยืดเส้นยืดสายนะครับผม เพื่อให้ระบบลำไส้เขานะครับขยับขยาย นี่นะครับวันนี้ได้มีโอกาสได้พาพ่อหนุ่มน้อยออกเดิน กับบรรยากาศ ยามเย็นๆที่หมู่บ้าน20หลังครับผม ท่านใดสนใจอยากมาก็แวะมาเยี่ยมมาชมได้นะครับ มีคนถามหากันเยอะนะครับว่าพ่อหนุ่มแฟนต้ากันอยู่ไหนนะครับ
หลังสุดท้ายนะครับหลังสุดท้าย
หมู่ ใช่ครับผมหมู่บ้าน20หลังนะครับหลังสุดท้ายเลยนะครับ หนุ่มแฟนต้า หางนี่ยาวเร็วนะครับ
แม่นาย
ยาวเร็วนะครับ
บ่เล่นน้ำจุดนี่ ครับบ่ตีเลยบ่เล่นน้ำ อันนี้เก็บหางไว้ต่อไปก็สิเป็นง่าที่บัดนี้ต่อไปก็สิบ่เล่นง่าบัดนี้ ภาวนาสั่นละ
3 ปีตั้งแต่ผมถ่ายแรกๆไม่ยาวขนาดนี้นะเท่านั้นนิดเดียวเอง
ซ้ำนี่บ่นาย อ้าวบ่ตีดอกเว้ยซ้ำนี่เนาะ
สั้นกว่านั้นอีก
นี่
ประมาณนั้นน่ะ
ซ้ำนี่แหละนี่เพราะว่าช่วงนั้นมันตัดออกซ้ำนี่ได้นาย
ครับ ประมาณ 3 ปีที่แล้วแค่นั้นเอง
ซ้ำนี่ ครับตัดออกซ้ำนี่ นะวางง่ายยาวไว้
ยังเห็นแบบว่า แป๊บเดียว3 ปีแป๊บเดียว
เก็บไว้อีก3 ปีเนาะ
เพราะว่า
ให้ไว้ให้งาน
ผมถ่ายแรกๆนะครับก็ยังไม่ยาวขนาดนี้ แป๊บเดียวนะครับ
ถ้าออกงานเธอเดียวเลยเนาะ เอาไว้ง่ายยาวจัง
กินเข้าไปคือแหละมีแรง มีประโยชน์นะครับ
แม่น ตัวอยู่แห้งสูงแห้งได้นายสูงสมูสุภาพแล้วไหน
บอกแป๊บเดียว
ครับ ครับ
ถ่ายท้อง
ว่าวันละ บาได้ไล่ น้ำมือนี่สูงซ้ำกันเลย
แต่ตอนนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับเพราะว่าน้องถ่ายท้องอยู่นะครับอาจจะมีซูบ บ้างนะครับรอให้หายดีก็จะกลับมาเป็นปกติ นะครับมาขี้เล่นขี้ซนเหมือนเดิมนะครับ <laughs> ชนแต่ โรงช้างนะครับเดี๋ยวก็พังอีกนะครับ หลังที่2นะครับนี้หลังแรกพังไปแล้วนะครับถ้าติดตามผมตลอดก็จะเห็น หลังแรกก็ฟิล์ม
เอาเท่านั้นเอาทับทิมไปลามไก่นี่เขาให้ใส่กัน ไม่ใส่กันก็บ่ถือกัน ว่าเบิ่งคลิปตัวนั้นล่ะที่ว่าเขาหยอกกันนั่นล่ะ หยอกกันให้ถูกของเขาสองคน ครับที่มันเตะสายเอาทั่วโอ้หาลังบา ไอ้ถึงหน้ามันต้องใส่มือมันนั่น
โอเคนี่แหละครับผมพามาเยี่ยมมารับชมนะครับ
เอ
พ่อหนุ่มน้อยของเราอีกหนึ่งเชือกนะครับ
อ ต้องยานบ่ต้องยานก็ไม่ได้เฮ็ดหยังเนาะโอ้ยเนาะโอ้ย
กลัวนะครับมีกลัวนะครับ
เออ
น้องไม่คุ้นนะครับน้องไม่ชิน
โอ้ย เป็นสีเองไง
บ่
ครับเป็นสีเอง เป็นช้างที่กลัว สร้างกบหลักแต่เวลาออกมานี่โอ้ยนิสัยดี
แต่อย่าให้อยู่ในกกหลัก
ครับ
<laughs> ในกกหลักก็อย่างที่เห็นนะครับผมแต่ถ้าออกมาด้านนอกก็อย่างที่เห็นอีกแบบหนึ่งนะครับผม
ครับ ปล่อยว่าปล่อยอยู่คนเดียวนี่โอ้ม่วนอยู่ไหนมีหญ้าหลายนี่บ่ไปไหนได้บัดนี้
แม่นอยู่
บ่ไปไหนเลย
ปล่อยให้กินเลยเนาะ
กินดินเลยล่ะ มึงเอาแล้วครับ
กินแล้วกินแล้ว
โอ้สิแล้วนี่สร้าง
เออ
โอ้ยนายสร้างไว้รุ่นสิละ
กินอีกแล้ว
เออเพราะว่ายังเนาะ
โอเคครับผมคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้าจะมาอัปเดตข่าวสารน้องให้ได้รับชมกันพ่อหนุ่มแฟนต้านะครับ วันนี้กินดินอีกแล้วนะครับกินเข้าไปนี่ก็ถ่ายท้องอีกนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับผมโอกาสหน้าคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเข้ามาแล้วยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับสวัสดีครับผม นี่